กลับเข้าสู่ Show Me The Money Thailand Season สอง และทีมต่อไปที่จะออกมาตัดสินการแข่งขันในรอบ Face to Face ก็คือทีม ซี ทู
ผมเขาเสื้อผ้าเขาฟรุ้งฟริ้งคือก็ต้องยอมรับว่าเด็ก gen ตอนตอนนี้หลายๆคนก็ฟังเพลงแนวนี้นะ
เชิดของเขาสไตล์ของเขา
เขาคือทีมอะไรฟ้าผ่า
สไตล์หล่อๆของเขาสไตล์หล่อๆเลซี่
คนนึงหล่อคนนึงเฟี้ยว
ถ้าเจอป๊อปป้านี่พอดีเลยครับ สีสันนี่เบียดกันเลยครับผมอยู่ตามไฟแดงฮะ
มันต้องเจอกันน้อย
บอกกับพ่อบนฟ้าไม่ต้องห่วงอะไรมันคงมาโชคชะตาวันนี้กูมาปะเก็ตบิงอะไรไอ้นั่นมันก็ป่วยไอ้นี่มันก็ป่วยคนนั้นมันก็ป่วยและคนนั้นมันก็ป่วย
ถ้าได้สร้อยวันนี้ผมบอกเลยพี่วันจันทร์นี้จะไปลาออกเบื่อ
ben bizzy Face to Face กับผู้เข้าแข่งขันหลายต่อหลายคน แต่ยังไม่มีใครได้สร้อยจากเขาเลย จนมาถึงคนนี้
เอาไหม ทำอะไรก็ควรจะทำแต่
Big Best อีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันจากซีซั่นที่แล้ว และไปไกลถึงรอบ Battle
เสร็จน้ำลายพูดพร่ำคนจะไม่สะกิดคันคนดีแก้ไขคนแต่ชอบแก้ตัวเรียนรู้ที่จะต้องล้ม
อ๋อ check check one two Show me the money show me the money show me the money show me the money Big Bass I'm back Big Bass I'm back Big Bass come back ขึ้นสั่งมาแล้วในซีซั่นสองกูพร้อม skill rapper หน้าใหม่ bang bang อย่าลองของมึงควรจะแรปกันให้ชัดๆใช้กันหน่อยอย่ามันสมองกูทำ rapper แต่เกิดถนนบอกเลยอย่าโคตรสยดสยอง อย่าทำมันเหลิงมาคึกขนองอย่าเพิ่งลำพองมันได้แค่กวดอย่ามาเทียบกับทองไม่ใช่ขนมอย่าได้เข้ามาลิอย่าได้เข้ามาลองถ้าวัดเป็นเกรดบอกเลยว่าห่วยเป็นได้แค่เศษแต่กูเป็นหน่วยจะวัดก็วัดกันรุ่นต่อรุ่นกูอาบน้ำร้อนมาก่อนขอร้องอย่าทำเป็นซ่าเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัดโดน วงจร hip-hop ที่มึงว่าเจ๋งไม่ต่างกับซ่องโจรกูผ่านอะไรมันนักต่อนักแล้วอย่างโชคโชนก็เพื่อเป็นฝูงก็จ้องจะแทงไม่มีมิแท้ leave me alone ย้อนมองกลับไปเห็นคนข้างหลังบอกได้คำเดียวไม่มีถอดใจถือรามให้ลุกเป็นไฟปลุกใจแผดเผาคำแสลงที่ไม่พร้อมล่าเหยื่อไม่ลังเลกูพร้อมเล็งและเหนียวไกลก็ผ่านกับดักวัง ก้าวผ่านกับดัก วางแผนการเป้าหมายเงินล้านกูนี่แหละที่จะคว้ามันออกไปมา
มีความกดดันนะครับที่ผมว่ารายการอื่นไม่มี โทษทีครับพี่ผม
ฟังไหม
โทษทีครับพี่
เอาเอาอีกสักไหม
ไม่เป็นไรพี่โทษทีจริงๆพี่โทษที
อ๋อ โอเค
ครับผม ผมก็เคยมีความฝันแบบพวกเขามาก่อน คือผมก็เคยฝันว่าอยากจะเป็น rap star เป็น trap star ความฝันอยากประสบความสำเร็จในด้านการทำเพลง และการที่ผมต้องมาปฏิเสธคนพวกนั้นนะครับ มันก็ค่อนข้างให้ผมนึกถึงอดีตของตัวเองเหมือนกัน แต่ว่า รายการก็มีกฎนะเนาะว่ามันต้องให้เฉพาะคนที่เราที่แบบคลิกจริงๆอะไรแบบนี้ครับผม
สวัสดีครับ rapper หนึ่งเดียวจากเกาะพะงันครับ สวัสดีครับ ตั้มนันทวัฒน์สุขถนอม เอ เค เอ Go Club เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดจากภาพยนตร์เรื่องโปรวินคุณรู้จักอายุ สามสิบเก้า รับราชการเป็นงานหลัก
อายุเยอะก็มี เอฟ ซี เด็กๆ ลูกเด็กเล็กแดงครับมาทักมาทายว่าน้าลุงร้องเพลงแรปด้วยเหรอครับอะไรเงี้ยแบบก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันครับมีคนมาทักอย่างนั้นครับการมารายการนี้นะครับก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเปิดสังคมของผมเหมือนกันเพราะว่าด้วยความว่าเป็น hip-hop แล้วก็ทำอยู่คนเดียวในเกาะพะงันค่อนข้างเหงาครับไม่มีเพื่อนที่จะปรึกษาหรือว่าทำแนวเดียวกันนะครับถ้าได้ออกรายการมันจะทำให้สังคมของที่นั่นเปิดใจรับฟัง hip-hop มากขึ้นและรู้จักมากขึ้น
ครับผม
เอ โย G to the O to the A to the L C L U B ตามด้วยเลขเจ็ดสองทีคือ เอ เค เอ ชยากูการันตีใครไม่รู้จักกูอย่ามาทำปากดี Stay in พะงันมาตั้งนานหลายปีสวมชุดทำงานข้าราชการสิกากีอายุกูสี่สิบแรปตั้งแต่สิบสี่มาเพื่อเป็นตำนานในรายการโชมี ถ้าพูดถึงแรปกูยืนหนึ่งในเกาะงันไม่ได้เก่งเราไม่มีใครเขาทำกันยังแรปต่อไปตั้งแต่ตั้งแต่จันทร์ถึงจันทร์ ประกาศไว้เลยในเกาะพะงันกูคือที่สุดถ้ามึงยังเฉยไม่เคยฟังมึงจงหยุดยังทำ hip-hop อยู่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ถ้ามึงข้องใจไฟไหม้บ้านมึงกูคนจุด ทุกคำพรั่งพรูออกมาไม่มีสะดุดดำในพวกมันท่อแตกจนต้องหาอะไรมาอุดกูยังแรปต่อไปพวกมึงฟังจนหูหลุดแม้มึงจะโดนฝังกูอย่าวะจะตามไปขุด ขอโทษทีสไตล์ของกูมันลื่นหูขนาดลิงได้ฟังยังต้องยื่นกล้วยให้กูฟังไม่ถึงครึ่งอย่าเพิ่งอึ้งกันนะหนูอย่าทำดัดจริตกูก็ศิษย์มีครูถึงประสบการณ์ผมอาจจะมีน้อยแต่มาโชว์มีเดอะมันนี่แบบเกินร้อยมาถึงท่อนนี้กล่อมกรรมการจนเริ่มคล้อย หกสิบผมได้บำนาญแต่ตอนนี้ต้องการที่สุดคือสร้อย ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ไม่ผ่านเข้ารอบนะก็ไม่รู้สึกเสียใจแต่ดีใจซะด้วยว่าอย่างน้อยเราได้ทำแล้วในสิ่งที่เรารักอย่างน้อยชื่อเกาะพะงันจะได้ปรากฏ ให้ทุกคนได้ยินได้ฟังครับผม
มันก็ทุกมันก็ทุกคนที่แรปดีนั่นแหละผมว่าทุกคนแม่งแรปดีหมดหมายถึงว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นถ้าผมผมเห็นแต่ผมเห็นไงพี่ผมผมทำใจไม่ได้พี่ไม่ให้ก็คือไม่ได้พี่เข้าใจไหม
คนต่อไปที่จะมา face to face กับ lazyloxy ก็คือปรัชญาใหม่
Somebody take me down everyone จนตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์เพราะไม่ต้องจับผิดว่าไม่มีค่าถึงได้เป็นปัญหาที่ถูกพิพาท
rapper old school ที่กำลังมีผลงานมาแรงในปัจจุบัน มาดูว่าเขาจะทำให้สร้อยเส้นแรกของทีม ซี ทู หลุดออกมาจากมือ lazyloxy ได้หรือไม่
ในช่วงเวลาที่พ่นรามมันไม่ใช่แค่ถุยคำให้ถูกจังหวะใน ตอนที่กูโฟเป็นอิทธิฤทธิ์ปากไม่คิดจะพักแรปอิสระไม่ได้ร้องคอด้วยสิบกะลัด I don't need that มันผิดถนัดขอแค่ได้แรปมันก็พอเพราะว่าแค่นี้ที่รอถึงแม้ชื่อกูไม่ติดอันดับให้แรปมันผัดแรปกูไม่มีไว้ประดับมีเพียงแค่คำไว้สลับคำที่ถนัดโฟกูปืนที่มันกลาดแรปกูไม่กอดมันก็กัดถึงมันจะหนักจนไม่ได้หลับไม่สู้งั้นกูคงจะได้กลับเพิ่มแรปในอยากนี่ไม่ได้ขัดนะบางคนมันยังฟังไม่ได้สับเลยก็แค่เปรียบเปยกูไม่ได้ปักปั๊มเหมือนเคยก็แค่ทำอย่างที่อยากทำบอกว่าอย่าเลยคนที่ด่ากันแต่ถึงมันจะเสียดแทงก็ต้องฝ่าฟันมันก็อาจเจอแม้ไม่อยากจำต้องเผชิญกับปัญหาแม้ไม่อยากฟังกูแค่อยากเดินไม่ได้อยากดังเพราะจุดยืนของทุกคนมันก็ต่างกันเออ
มีอีกไหมพี่
ครับ
มีอีกไหมพี่
ยังไงก็ช่างพวกกูมันพร้อมแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ดู
อืม
full rap มันไม่ใช่เพื่อท้อแท้แต่กูยังต้องสู้อยู่ข้างในสังคมที่มันสุดจะย้อนแย้งถึงมันจะยับเยินกูน้อมรับแต่ไม่นับว่าพร้อมแพ้
อืม อืม มีอีกไหมพี่
ไอ้ยก็เพราะชีวิตกูเหมือนในประโยคแรปถุย และฝังในกระดูกจึงถุยแต่คำที่มีประโยชน์ครับแค่จับสับมาสลับก็ขบฏและรับกูสะกิดเหมือนสะกดแม่งกระโดดยับกูสนแต่สิ่งที่ส่งผลออกมาสร้างสรรค์แต่สิ่งที่สัมผัสจากซ้ายขวาหรือหน้าหลังต้องหน้าเดินเพื่อล่าเงินบนทางล่าฝันฉะนั้นพวกไม่ได้เรื่องอย่าจะคิดมาคาดหวังฟังตอนกู turn the mic on ทำในสิ่งที่พอใจเพราะแรปกูใช้แค่ใจพอเพียงแค่สิ่งเดียวที่กูนั้น do and die for นั่นคงเป็นแรปและหน้าไม้แน่นอนว่าไม่มีใครยอมเพราะถ้าเป็นแรปกูคงไม่ย้อนกลับสู้อุปสรรคที่มันร้อนหัวล้อถึงร้อนแต่กูคงไม่ท้อว่ะกู pure แรปถึงไม่ได้ร้ายอยู่บนเพาะแต่พี่ยังร้ายอยู่นะน้องเพราะตอนนี้ใครจะไม่พร้อมกลับ
โอเคครับพี่ พี่นะพี่นะ ถึงมันจะเป็นเวลาไม่นานแต่มันแบบมันอยู่ในในความจำของผมเลยแบบความกดดันพวกอะไรพวกนี้แบบ ผมรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วผมก็พยายามเปิดทางให้พวกเขาแบบมากที่สุดในมาตรฐานของผมแล้วหมายถึงว่าผมฟังทุกพยายามฟังทุกคนให้มากที่สุดแล้ว สวยงามแล้วพี่แต่ว่า ใช่พี่ เดี๋ยว พอแบบเทปนี้ลงไปเขาอาจจะได้เห็น สิ่งที่ผมคิดเอาไว้แล้วแบบ ปีหน้ามันอาจจะดีกว่านี้อีกเขาอาจจะมีเรื่องราวมากกว่านี้อีกปีนี้ก็ถือว่าเป็น taste change แล้วกันนะ
ใช่
ไอโย what's up พี ดี ไอ้นี่เอาลอมันนี่แล้วก็บิ๊กบอลลิกสต็อปแล้วกูแรลลี่กูดับบอลเราต้องรับแม่งได้สมุดแบงค์ hell yeah.